ผมลืมบอกไปต้องโดนแฟนคลับของน้าเน็กหอมแก้ม
เชื่อไหมถ้าโดนอีนี่หอมแก้มนะ มึงต้องไปฉีดเซรุ่มเลย
หอมปุ๊บกากน้ำนมขึ้นหน้า เพราะฉะนั้นฮะรอบสุดท้ายฮะเต๋าชี้ชะตา
อ่ะแยกชั้นใครเป็นคนหอม
นี่ฮะ
อ๋อ
ยอมไหมแล้วถึงฝั่งนี้จะให้หอมยอมไหมพี่ครับ เพราะฉะนั้น ไม่กรรมการ อ่า อ่ะครับอันนี้อาจจะดูมีฝั่ง
ให้เล็กคนเดียวให้เล็ก
ขอขอนี่เลย
ทำไมฮะ
กรรมการกลางสุดไม่มีฝั่งไหน
โอ
เต้เต้กระเทยของลูก
้
เต้เต้กระเทยของลูก
เดี๋ยวนะ ให้อีนี่หอมเหรอ
ฮะ
ถามว่าดีกว่าอีนี่ตรงไหน
แต่เป็นกลางไงไม่มีฝ่ายไหนไงเพราะฉะนั้นรอบสุดท้ายฮะเต๋าฮะคู่หรือขี้ฮะ
อ๋อ ขี้ครับ
ขี้ฮะ
ก็ให้โยนเองเลยดอกเดียวเลยโยนเอง
อ่าดอกนั้นชี้ชะตาตัวเองเลยนะ
ดอกเดียวเลย
ต้องออกขี้เท่านั้นนะ ปั่นหนึ่งรอบ
เดี๋ยวนะถ้าโกงนะให้จ่อยตาย
ต้องออกขี้นะเต๋านะพร้อมแล้ว อ่าเลือกขี้ต้องออกขี้ ทายถูกอ่ะปั่น
ขี้นะ
หนึ่ง
ลองแล้วขี้อ่ะ
สองสาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมถึงยังกล้ามาทวงอยู่
ขี้ฮะ เพราะฉะนั้นเต๋ารอดตาย จับตาดูการในครั้งสุดท้าย ผมให้เป็นทวินแคมให้แฟนคลับนะกับเต้เต้ ลุมประเดประดัง
เดี๋ยวประเดี๋ยวนะพอดีจอดรถเก่งอ่ะ
ทอดเองเลยนะคู่หรือขี้
อ่ะ คู่ไปเลย
อ่า
อ่าวัดกันแมนๆไป
ห้ามอ่ะห้ามใคร
เมื่อกี้เขาเขาเขาแฟร์นะเขาปั่นนะ
ห้ามใครโดนลูกเต๋า
อ่า
ใครโดนลูกเต๋านะให้ต่อยตาย
พร้อมนะนะนะออกเรื่องเลยนะคู่คู่ต้องออกคู่เท่านั้นพร้อมแล้วหนึ่งสองโยน มันไม่ได้มันเสมอกันนะต้องให้ต้องตัดสิน
เฮ้ยอะไรวะ ถ้าเสมอกันให้เขาแพ้
เป่ายิงฉุบผมจะเป็นคนโยนเป่ายิงฉุบแล้วเลือกกันคนละอัน
เออ
ตัดสินว่าไปเลย
มาฉุบมา
เออ
เป่ายิง เดี๋ยวนะนี่มันบอกให้เรานี่บอกกระดาษนะ
สามได้นะออกอะไรอ่ะ
ออกจากนี้บอกแฟนกับบอกกระดาษ กระดาษ
กระดาษยักษ์ แก้ไง
ไม่ข้อสาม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 
สอง
ถ้าใครผิดรอบนี้จะโดน เมื่อกี้เต๋าออกกระดาษยับใช่ไหมล่ะ เอาออกอย่างเงี้ยแฟนคลับบอกออกกระดาษยับ ให้เต๋าเลือกก่อนนะ เขาออกอย่างนี้เต๋าออกอย่างนี้แฟนคลับบอกว่ากระดาษยับ ให้เต๋าเลือกเลยนะ
คู่หรือขี้ครับ
คู่หรือเหี้ยอะไรก็ได้
เจลโก้ เอาละ ขี้ครับ ขี้ครับเพราะฉะนั้นนั่นเองต้องคู่ เอาละ
ออกคู่นะมึง
พูดเลยขี้
เดี๋ยวนะทำไมพวกมึงไม่มีไม่มีการให้กูตั้งตัวก่อน ออกกระดาษยับเนี่ย
เพราะฉะนั้น
ความยุติธรรมมันมี
โอเคเพราะฉะนั้นครั้งนี้เต๋าชนะ แสดงความยินดีกับอาร์ตด้วยนะครับรับของรางวัลชุดกีฬาในร่มไปนะครับ
ห้ามปล่อยจุดนะฮะนี่ค้อนนะฮะนี่กระดาษ นี่กระดาษยับ
โอเคไม่เป็นไรช่วงหน้านะกี่โมงหลักสั่งจองสายเข้ามาสักครู่เดียว